นี่คือทะเบียนสมรสระหว่างฉันกับประจักษ์ ที่ยังมีผลตามกฎหมายทุกประการ
แต่พี่จักรเขาหย่ากับคุณหญิงแล้วไม่ใช่เหรอคะ และตอนนี้ก็จดทะเบียนสมรสอยู่กับทอง ไอ้ทะเบียนนี่จะไปมีผลตามกฎหมายทุกประการได้ยังไงคะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณอนง
ฉันไม่ได้บ้า แต่พอฉันยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนต่างหากฉันถึงไม่เซ็น
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมหย่าแล้วก็ ผมก็จะฟ้อง และไงคุณก็แพ้อยู่ดี
ถ้าคุณฟ้องหย่าฉันสำเร็จฉันก็ไม่มีอะไรจะต้องเกรงใจคุณแล้วใช่ไหม
แล้วคุณจะทำไมอ่ะ
ที่ฉันไม่ยอมออกสื่อมาเป็น10 ปี ฉันก็จะได้ออกสักทีไง เรื่องที่ฉันไม่เคยได้พูดฉันก็จะได้พูดว่าชีวิตคู่ของเรามันเฮงซวยขนาดไหนแล้วที่ฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มันเป็นเพราะใคร จาก เขาเป็นห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองที่สุด เพราะฉันขู่ไปแบบนั้น เขาก็เลิกให้ฉันเซ็นใบหย่า แล้วฉันกับเขา ก็ยังคงสถานะสามีภรรยากัน ตามกฎหมาย จนถึงวันนี้
แต่พี่จักรเขาบอกทองว่าเขาหย่ากับคุณหญิงแล้ว แล้วเขาก็ชวนทองไปจดทะเบียนสมรสใหม่ด้วยกัน เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของทองครึ่งหนึ่ง ทองสามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้จนวันตาย ที่เขาพูดเนี่ย มันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าเขาโกหกเธอไง ทะเบียนสมรสที่เธอจดเนี่ยนะ มันก็เป็นแค่กระดาษเปล่า มีค่าเอาไว้ใช้แค่เช็ดขี้หมาก็เท่านั้นแหละ ส่วนสถานะของเธอในบ้านหลังนี้ ก็เป็นแค่ผู้อยู่อาศัย ไม่มีสิทธิ์ในสมบัติอะไรสักอย่าง แม้แต่ดินสักก้อน ก็ไม่ใช่ของเธอ
ไม่จริง พี่จักรจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร เขาจะหลอกทองทำไม
หญิงสาวที่หวังจะเกาะชายแก่กิน แต่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขา จากเขาไม่ได้รักเธอหรอก เขาแค่หวังจะใช้ความดังของเธอ สร้างคะแนนเสียงให้กับเขาไง ในสายตาของเขา เธอก็เป็นแค่ ผู้หญิงสวย แต่โง่ที่ถูกหลอกใช้ นี่ฉันสงสารเธอหรอกนะ ถึงมาบอกความจริงให้เธอตาสว่าง